ที่ไทยเจอ
อืม สุดยอดครับผม
รถจักรยานราคา เจ็ดแปดหมื่น
เจ็ดแปดเหมือนผมวันนี้เลยมารีวิวถือว่าสุดจริงๆครับผม เขาเรียกเขาเรียกแต่งสไตล์อะไรครับเนี่ย
ผมไม่เคยดูรถหนังเหรอไม่เคยรถเห็นรถหนังรถแห่เหรอตัวถือแบบเหมือนกันไหมล่ะ
อ๋อพวกรถหนังรถแห่นะผมอืม สุดยอดครับผม
เขาแต่งรุ่นมือถือรุ่น ยูทูบ แล้วเราไม่รู้เขาไม่เข้าใจหรอกว่ารถ
ใช่ครับผมโอ้โหอันนี้ถ้าเกิดเป็นตอนพวกเด็กๆก็จะเป็นแบบว่า ใส่กำไลตามแขนที่มาเล่นกันนะครับผม
ครับ
ถ้ารีวิวอันนี้จะเป็นอ่าเหมือนอ่าผ้าเทปพันแล้วถ้าเอาสีไปทาใช่ไหมผม
ไหน
นี่นะครับนี่
ครับทำให้เหมือนพวกรถแห่รถ
เช่นสีครับผม อ๋อเป็นการแต่งรถที่เท่มากครับผม
ทำแบบรถแห่ เห็นไหมไอ้วงการรถสองล้อหนูเกิดมา เจอจักรยานหลายคันวงการรถสองล้อมี
ใช่ครับไม่เคยเห็นแบบนี้เลยครับผมนี่แต่ง
มีตัวถือใหญ่ขนาดนี้ไหมไม่มีรถ
ไม่มีครับผมอืม
ผมไล่ยักบิ๊กไบค์มาเลยมีทุกคน
โอ้ถ้าเทียบกับเรามีอันนี้ใช้ได้ไหมกดดู อ๋อ
โอ้ยยังได้แล้วทำไมได้ผมก็ถอดทิ้งนั่นแหละ
อ๋อ ครับผม สุดยอดครับผมโอ้แต่งสไตล์โอ้นี่สีที่ไว้ในการทำนะครับผม อืมอืมอืม ก็ในการแต่งอันนี้แต่งเองทุกอย่างเลยครับผม ทำเองทุกอย่างเลย
ครับ ร้านเขาไม่ทำให้หรอก
อ๋อ
ถ้าเราขึ้นรถมีสิน กระบะนั่นก็แต่งได้
อืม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 
ถ้าเรามีสินทางด้านพวก
ครับ ความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับถ้าวิ่งเนี่ยครับถ้าถ้าถ้า จี พี เอส แล้ว เคยขึ้นความเร็วเท่าไหร่ครับถ้าเคย
ไอ้เรื่องละไอ้ความแรงไม่ไม่มีหรอกแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใจเกินร้อย
อืมแต่โอ้โหแต่ใจเรามันเกินแรงความเกินร้อยอยู่แล้ว
ครับว่าเราไปจักรยานไปไหนอยู่ใจแต่ใจไม่เอาก็อย่าว่าเธอไม่เกียร์นะแค่ปั่นไปใช่ไหม
อืม อืม ถ้าดูบอกมัน
แค่นี้
ไม่นึกว่าเป็นจักรยานเนี่ยผมนึกว่าเป็นรถแข่งพวก รถทรงเชงพวกแข่งกลางสนามเนี่ย
ไม่ใช่มันคนละรถคนแบบ
เออผมนึกว่ารถทรงเชงเลยเลย อืมมีขึ้นไดโน่บ้างไหมเนี่ย อืมสุดยอด เอาให้ผมลองลองตีราคาให้ดูไหมครับว่าสมมติถ้าเกิดไปขายร้านผมนี่รับเท่าไหร่ผมจะลองตีราคาให้ดู อืมสมรายเลยไป ไม่ผมสมมีสมมติอยากซื้อนี่ก็ไม่ขายใช่ไหม
ไม่ผมไม่ไม่ไม่เคยไม่ไม่มีมีเส้นไปขายอะไรก็
อืมเดี๋ยว
ไม่ได้เจอแบบหนูคนมาถ่ายรูปเนี่ยก็บางคนก็จะขายก็ขายเงินหน่อย
อืม อ๋อเอางี้เดี๋ยวผมขอซื้อจักรยานคันนี้ต่อเดี๋ยวผมลองให้ราคาดูเดี๋ยวผมจะประเมินค่าแล้วกัน สภาพรถแบบนี้นะผมถ้าเข้าไปขายร้านผมผมให้ราคาประมาณเต็มที่เลยนะแต่งแบบ แบบนี้นะ ผมให้เต็มที่เลย สี่พันบาท
ทำใหม่มันก็ ค่าที่เกม
เอาเพิ่มเพิ่มอีก
แต่ว่ารถรถรถผมไม่มีราคาจอผม
หกพันบาทหกพันบาท แถมยาเส้น หัวเขียว
โอ้ยนะครับ
แปดพันอ่ะ แปดพันบาทครับว่าไงครับ หกพันบาท แถมยาเส้น หัวเขียว แปดพันอ่ะ อืมโอ้โหเป็นรถที่
เพราะว่า
ประเมินค่าเงินก็ไม่สามารถซื้อได้ครับผม
แล้วเราก็ตีความหมายว่าเราเล่นแบบหนึ่งเดียวในไทยไม่มี
ไม่มีแล้วเนาะอืม
ไม่มีทำยาก
อืม
เราเราทำมาได้เยอะ
อืมสุดยอดครับโอ้สุดยอดเลยครับ ลูกอีสาน
จักรยานอย่างผมว่าแหละ ไอ้เขาว่า
หนึ่งหมื่นบาท
มันก็มันก็ไม่นานแล้วแต่ว่ามัน
ประมาณครับใช้เวลานานพันนาน ไม่ใช้เวลาพันยาเส้นนานไหมที่ผมจะถามเลย
พันอะไร
ยาเส้นนะครับ
ยาเส้นไหน
นี่นี่ที่ถือนี่
โอ้ผม
โอ้อ้าวสรุปไม่ขายเนาะ
ไม่ขายแล้ว
โอ้อะไม่ขายก็ไม่ซื้อเอาครับ โอ้เลยไม่กลับบ้านเลยเซ็งว่าจะไปโชว์ที่ร้านใช่ไหมเท่สุด